สวัสดีครับ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับผม คลิปนี้จะนำเสนอข้อสอบ PAT หนึ่ง ปี หกสิบเอ็ด ข้อที่ ยี่สิบสี่ ครับ ให้ เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม ถึง เอ เอ็น เป็นลำดับเลขาคณิตของจำนวนเต็มบวก โดยที่มีผลบวกของพจน์ที่ สอง และพจน์ที่ สาม เท่ากับ สิบแปด และให้ เอ็น เอส เป็นผลบวก n พจน์แรกของลำดับ เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม ถึง เอ เอ็น แล้วค่าของ เอส แปด ส่วน เอส สี่ บวก เอส สี่ ส่วน เอส สอง เท่ากับเท่าใด วิธีทำนะครับ จากสูตรลำดับเลขคณิต เอ เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง คูณ r ยกกำลัง n ลบหนึ่ง หรือ เอ เอ็น เท่ากับ เอ เอ็กซ์ คูณ r ยกกำลัง n ลบ x จากโจทย์ผลบวกของพจน์ที่ สอง และพจน์ที่ สี่ เท่ากับ หกสิบ จะได้ เอ สอง บวก เอ สี่ เท่ากับ หกสิบ จากโจทย์โดยที่ เอ สาม เท่ากับ สิบแปด เอ สาม คูณ r ยกกำลัง n ลบหนึ่ง บวก เอ สาม r เท่ากับ หกสิบ เมื่อแทนค่า เอ สาม เท่ากับ สิบแปด จะได้ สิบแปด r ยกกำลัง n ลบหนึ่ง บวก สิบแปด r เท่ากับ หกสิบ เมื่อย้ายข้าง หกสิบ มาลบและตัดทอนด้วย หก จะได้ สาม ส่วน r บวก สาม r ลบสิบ เท่ากับ ศูนย์ คูณ r เข้าไปจะได้ สาม r ยกกำลังสองลบ สิบ r บวก สาม เท่ากับ ศูนย์ หรือ สาม r ลบหนึ่ง คูณ r ลบสาม เท่ากับ ศูนย์ จะได้ r เท่ากับ หนึ่งส่วนสาม และ สาม แต่ เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม ถึง เอ เอ็น เป็นจำนวนเต็มบวกแสดงว่า r เท่ากับ สาม จากสูตรผลรวมเลขาคณิต เอส เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง คูณด้วย r ยกกำลัง n ลบหนึ่ง ส่วนด้วย r ลบหนึ่ง เมื่อ absolute r น้อยกว่า หนึ่ง จะได้ เอส แปด ส่วน เอส สี่ บวก เอส สี่ ส่วน เอส สอง เท่ากับ เอ หนึ่ง คูณ r ยกกำลังแปดลบหนึ่ง ส่วน r ลบหนึ่ง ส่วนด้วย เอ หนึ่ง คูณ r ยกกำลังสี่ลบหนึ่ง ส่วน r ลบหนึ่ง บวก เอ หนึ่ง คูณ r ยกกำลังสี่ลบหนึ่ง ส่วน r ลบหนึ่ง ส่วนด้วย เอ หนึ่ง คูณ r ยกกำลังสองลบหนึ่ง ส่วน r ลบหนึ่ง มีตัวร่วมเป็น r ลบหนึ่ง เมื่อตัด r ลบหนึ่ง ออกแล้วจะได้ r ยกกำลังแปดลบหนึ่ง ส่วนด้วย r ยกกำลังสี่ลบหนึ่ง บวก r ยกกำลังสี่ลบหนึ่ง ส่วนด้วย r ยกกำลังสองลบหนึ่ง และเมื่อแจกแจงออกมาจะได้ r ยกกำลังสี่ลบหนึ่ง คูณด้วย r ยกกำลังสี่บวกหนึ่ง ส่วนด้วย r ยกกำลังสี่ลบหนึ่ง บวก r ยกกำลังสองลบหนึ่ง คูณด้วย r ยกกำลังสองบวกหนึ่ง ส่วนด้วย r ยกกำลังสองลบหนึ่ง และเมื่อตัดตัวร่วมจะเหลือเพียงแค่ r ยกกำลังสี่บวกหนึ่ง บวกด้วย r ยกกำลังสองบวกหนึ่ง เมื่อแทน r เท่ากับ สาม จะได้ สาม ยกกำลังสี่บวกหนึ่ง บวกด้วย สาม ยกกำลังสองบวกหนึ่ง เท่ากับ เก้าสิบสอง จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการนำเสนอ PAT หนึ่ง ปี ห้าเก้า ข้อที่ สิบสาม และ PAT หนึ่ง ปี หกสิบเอ็ด ข้อที่ ยี่สิบสี่ หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์แก่ผู้ฟังนะครับผม ขอบคุณครับ